คราวนี้ก็หมอเหม็งเลยนะเพราะคนที่จะนั่งประธานหัวโต๊ะเคาะว่าใครจะได้เป็นผบตรคนใหม่ก็คือ
นายเศรษฐา
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วเมื่อเช้านี้ก็ท่านก็มีภารกิจหนึ่งก็คือไปต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะวันนี้เราฟรีวีซ่าให้วันแรกถูกไหมนักท่องเที่ยวจากจีนแล้วก็คาซัคสถานนั่นก็ไปรอต้อนรับ
ค่ะ
นักข่าวก็ไปถาม นะถามนายกเศรษฐาว่าท่านทราบเรื่องหรือยังว่าเขาไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก นายเศรษฐาทวีสินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบว่าทราบแล้ว ท่านก็คงจะ ไม่แน่ใจผมว่าจะตกใจไหมอ่ะ ท่านก็บอกว่าท่านก็คุยกับทางผบตรเลยก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเรื่องทั้งหมด ตอนนี้กำลังสอบสวนและยังไม่มีการขยายผลนะครับเดี๋ยวต้องตั้งคณะกรรมการแล้วต้องมีคนนอกที่ไม่ใช่ตำรวจเข้าไปร่วมด้วยเพราะนี่เป็นปัญหาใหญ่ เบื้องต้นยังไม่ได้สั่งการอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากยังไม่ได้ทราบข้อมูลทั้งหมด บอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากและกระทบต่อขวัญกำลังใจของประชาชน ไม่กระทบยังไงเรายังรู้สึกเลยเนาะว่าตำรวจเขาทำอะไรกันอยู่
อ๋อค่ะ
และต่อไปที่พึ่งของเราคือใครถ้าตำรวจยังพึ่งด้วยกันเองไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมครับท่านบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผบตรคนใหม่หรือไม่ไม่แน่ใจต้องดูทั้งหมดก่อนซึ่งตามกำหนดเดิมจะมีการประชุมกตรเพื่อแต่งตั้งผบตผบตรคนใหม่เนี่ยยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ สำหรับเรื่องนี้เป็นหนึ่งในนโยบายที่นายกรัฐมนตรีจะกวาดล้างผู้มีอิทธิพลหรือไม่ คือสิ่งที่นักข่าวถาม นายกรัฐมนตรีบอกว่าการดำเนินการจะควบคู่กับกรณีที่มอบหมาย ทางนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สั่งงานให้ทำอยู่แต่ย้ำว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะแล้วต่อเนื่องกันไปเลยค่ะทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงเรื่องของการปราบปรามเว็บพนันนะคะว่าหน่วยงานในกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องทำงานร่วมกับตำรวจในการช่วยดูแลเรื่องที่มันผิดกฎหมายแต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือผู้ที่ถือกฎหมายทำผิดซะเองเรื่องนี้จะต้องแก้ไขด้านนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำนะคะว่าหากมีบ่อนการพนันเกิดขึ้นในชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านต้องรู้ข้อมูลและหากพบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดรวมไปถึงยาเสพติดที่ต้องดำเนินการโดยไม่ละเว้นส่วนกรณีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่วัดบางคลานโดยเฉพาะผู้ที่มียศมีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้นเดี๋ยววันเสาร์นี้จะพาเจ้าอาวาสกลับเข้าวัดค่ะขณะเดียวกันเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็ได้โทรเข้ามาปรึกษาก็ยินดีที่จะเข้าไปตรวจสอบไปดูแลแต่ขอดูรายละเอียดข้อมูลก่อนส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของคนในพื้นที่คนนอกพื้นที่ไม่น่ามายุ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องว่ากันไปตามระบบเพราะว่าพระเข้าวัดไม่ได้เรื่องนี้กระทบต่อจิตใจของคนไทยส่วนที่มีสมาชิกวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้นยืนยันว่าไม่มีการเกรงใจใครทั้งนั้นเพราะทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายค่ะ
คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เนี่ย
ค่ะ
ในยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันพุธนี้ละ จะมีการ ดูว่าจะใครจะได้เป็นผบตร ถ้านายเศรษฐาบอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการสอบ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้อย่าลืมว่ามีทั้งสองหน่วยถูกไหมมีทั้งชื่อของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็มีอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วบอกจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยเนี่ย จะได้เลือกไหม
นั่นน่ะสิ
ถูกไหมแล้วมันจะเกิดสุญญากาศไหมถ้าเลือกไม่ทันเพราะว่า
ค่ะ
ท่านดำรงศักดิ์ท่านก็จะเกษียณอายุอยู่แล้วสามสิบกันยายนท่านก็ต้องวันสุดท้ายของท่านแล้วท่านก็จะอำลาตำแหน่งแล้วเนี่ยพอก้าวเข้าไปหนึ่งตุลาคมมันจะเกิดสุญญากาศ
จะ เกษียณแล้ว
ของวงการตำรวจหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ